ได้สะลุงชิดเมื่อสิได้เมื่อมื้อนี้อยู่บ่นี่
ฟังเบิ่งแต่เมื่อมื้อนี้มันก็
ถามเพิ่นน่ะบ่
ถามเพิ่นให้มันได้ตอนเที่ยงเพิ่นน่ะ
โอ้ตอนเที่ยงบ่เราไปเฮ็ดให้
ตอนเที่ยง
ให้เพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ด
เดี๋ยวยับไปว่า
เมียอยู่พุ่นไปเฮ็ดน่ะ
เมียสิเมียเฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดบัตรแล่นบัตรมื้อนี้
โอ้ทางป้านั่นไปเฮ็ดแล่นพาสปอร์ตมื้อนี้
แล่นมื้อนี้
โอ้
ฮอดมื้ออื่นเฮ็ดน้ำหลังมื้ออื่น
โดยแม่นมื้อได้ตอนใดอยากเมื่อตอนนั้นเด้อบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
นั้น
ได้ <laughs> โนวินเมื่อป้าลานแล้วอยากได้อยากได้เลยอยากเมื่อโลดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็พาวคือกันพี่น้องเอ้ยทางบริษัทเพิ่นก็นำอยู่
ใจอยากเมื่ออยู่หรอก มันบินเนอะ
นอนเด้อลูกเด้อ นอนเด้อแพงเด้อ กิงฮ้อนแล้วเนาะ แหมซ้ำพี่น้องเอ้ย มาไว้ดอก เอ้ยวินเอ้ย
บินบ่สบายเด้บินนี่ด้วยมาเด้อมาเด้อ
จ๊ะเอ้ บ่ลูกละ บ่ซื่นแล้วมื้อนี้ปลาลุงเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็พบพ่อกับคนน้อยมื้อนี้ก็ได้ป้าลุงเอ้ยซะ โดยสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็พบพ่อกับวินเนอร์กับแม่ตุ้ยเด้อป้าลุงเอ้ยซะ สบายดีลูกล่ะ สบายดี
สบายดีสบายดี
บ่ซื่นปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่สบายวินเนอร์ก็ได้ บ่ลูก บ่นอนก็บ่นอนนอนอื้อนอนเดียวตื่นแล้วจ้ะ สวัสดีครับป้าลุงแม่ลูกล่ะสวัสดีครับป้าลุงนี่โจมนี่ก็ได้ โอ้ลุงโจมพาเข่ามาเลย หันแล้วหันแล้วหันแล้วเชิงคืนเนี่ยไปอีก เออ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ
กินข้าว
มามากินข้าวเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ
ด้วย
ใส่พอแขกได้ซะ
แกะแกะเอ้
พอแขกเด้ซะ ปูผ้าข้าวกะ มี เจลปลาแดกพี่น้องเอ้ยเนาะทอดแม่น้องนิวทอดปลาแดกแล้วก็เจลปลาไม่ตุ้ยเพิ่นเจลปลา ก็มีทั้งต้มมีทั้งลูกศิษย์เพิ่นอยากต้มมี นาวินบ่ม่วนแล้วมื้อนี้
นั่นๆๆบ่ฮ้อน
หัวคิงฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อคืนนี่ก็หุ้มหุ้มเบิดคืน อันเช็ดตัวให้เพิ่น กินกินสบายดีเด้อลุงศิษย์เด้อ
สบายดี
โดย ลุงสิเมื่อป้าหลานไปจักมื้อนี้เนาะวินเนาะ
ว่า
ว่าเด้อ
เดี๋ยวนี้ เมื่อได้
แน่
แน่เดี๋ยว
เลยเลยเลยอารมณ์บ่ดีแล้วโดยโดยโดยใส่ลูก
มามามา
อารมณ์บ่ดีแล้วป้าลุงเอ้ยใส่ ติบข้าวมาเลยแม่
ระวังนะไก่
มาพี่น้องเลยเนาะ
ตัดดูได้นะไก่ฮักไม่ให้เออ
อัดไว้อัดไว้เพิ่นกินข้าว มามาพี่น้องเลยเนาะ
มา
ทางพ่อแขกก็มาแล้ว
เอากิน มาเด้อขอเด้อ
สบายดีเด้อพ่อแขกเด้อโดย
สบายดี
มาเด้อมาเด้อป้าลุงเลยเนาะ กินข้าว
มาเด้อ
ต้มมี
พัก
หนึ่งพักพี่น้องเลยเนาะ
ปลาตัวน่ะ
มีหนึ่งพักจ้ำแจ่วปลาเด็กพี่น้องเลยเนาะ
เจ้าที่เอาวะเอา
อย่าเลยลูก
หนึ่งพักจ้ำแจ่วปลาเด็กได้มื้อนี้เนาะวินเนาะ
เอาเอาข้าคอน้องเลย
ชิมมึงดูพ่อแขกเป็นอะไร มีไถ่ซีมด้วยดิ
อืม
ชิมเดือดไหมเด้อพี่น้องเลยเนาะ
เอาอยู่
หนึ่งพักจ้ำแจ่ว
โอ้
ทอดปลาเด็กตูพี่น้องเลยเนาะ ปลาเด็กตูแต่ลุงซิดเอามาให้แต่พุ่นแหละพี่น้องเลย ยังบ่เบิดอยู่ กิน ไว้จงไว้กินยามน้ำหน้าอีก <laughs> กินข้าวน้อยต้มพี่น้องเลยเนาะ
โมนั่นกัน
อยากนำในทางนั้นก็ได้อยากนำลุงเด้อบ่ลูก
ได้
มาเด้อมาเด้อป้าลุงให้ใช้ไม่ตุ้ยจ้ำแจ่วปลาเด็กห้องไม่ตู้แน่
มันตู้เอ้ย มันตู้ประเทศนอกเอ้ยมากินข้าว จ้ำแจ่วน้ำเด้อแจ่วปลา
เลยแจ่วปลาแล้วก็หนึ่งพักจำปลาเด็กพี่น้องเลยเนาะ
ครับ
มาเด้อพี่น้อง FC เอ้ยเนาะอาหารบ้านๆอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮามานี่
ทำมันบ้าน
ใช้ลูกยามลุงบ่
อืม
เนื้อพ่อมันแกล้งใครชื่อมาว่ะ
อืม พี่น้องเหนือพุ่นเนาะ
ไปเช่าไล่อยู่ เอาวะ
ทางไหน35
อืม
มีตุ้ยเพิ่นอยากจะแม่งแข้งพี่น้องเลยเนาะ
แจ่ว
แจ่ว
จ้ำแจ่ว
แซ่บอยู่ได้อยู่เนาะแจ่วหนึ่ง
ไปบ้านนี่เบิดว่านี่เขาว่ามันบ่ทันมาช่วยโพดดอก
โอ้
มีจุ่มปลาบ่มี
หนึ่งอันแจ่วแม่งแข้งหนึ่งพัก
อืม
แซ่บเป็นหยังได้แบบนี้พักหยังนี่แม่พักหยังเกาะ
รูม
ผักอีหุ่มพี่น้องเลยเนาะผักอีหุ่ม กับ ทอดปลาแดก เข้ากันลำๆหนึ่งพักจำเจียว
กินแต่อาหารได้
กินแต่อาหารลายค่าแขว
อืม
กินแต่ซีนแต่ไข่ลายพี่น้องเลยเนาะ
ปวดแก้ว
<laughs> วันนี้ก็เลยเปลี่ยนเมนูให้เพิ่น
นี่กระป๋อมตัวหนึ่งอะไรถึงแก้ว
เจียวกระป๋อมอีก
เดียว
ยืมมาหาเลาะยืมบ่เห็นคืน
อืม
จ้ำแจ่วกับผัก
เอาอะไร
เนาะ
ก้อยว่าเนาะแจ่วปนแซ่บ
อะไรที่หาโตเขายกก่อน
อ๋อมันปวดหน้าสิ
เลย ได้สะลุงชิดเมื่อสิได้เมื่อมื้อนี้อยู่บ่นี่
ฟังเบิ่งแต่เมื่อมื้อนี้มันก็
ถามเพิ่นน่ะบ่
ถามเพิ่นให้มันได้ตอนเที่ยงเพิ่นน่ะ
โอ้ตอนเที่ยงบ่เราไปเฮ็ดให้
ตอนเที่ยง
เนาะ
ให้เพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ด
อย่ายับแบบว่า
ทางเมียอยู่พุ่นไปเฮ็ดน่ะ
เมียสิเมียน่ะเฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดบัตรแล่นบัตรมื้อนี้
ทั้ง โอ้ทางป้านั่นไปเฮ็ดแล่นพาสปอร์ตมื้อนี้
แล่นมื้อนี้
โอ้โดย
มื้อฮอดมื้ออื่นน่ะเฮ็ดนำหลังมื้ออื่น
แม่นได้ตอนใดอยากเมื่อตอนนั้นเด้อบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
เมื่อตอนนั้น
ได้ <laughs> โนวินเมื่อป้าหลานแล้วอยากได้อยากได้แล้วอยากเมื่อโลดพี่น้องเอ้ยเนาะ
จากกินฮอดอยู่นะบัด
เพิ่นก็พาวคือกันพี่น้องเอ้ยทางบริษัทเพิ่นก็นำอยู่
นั่นแหละ ใจบ่อยากเมื่ออยู่หรอก มันบินเหนือ
ทางบริษัทเพิ่นก็นำอยู่พี่น้องเพิ่นเด้งอยู่เนาะเพิ่นก็คนขาดเพิ่นน่ะเนาะทางลุงสิทธิ์ว่าเพิ่นก็เด้งเฮ็ดให้
เฮ้อ
ไก่ หลานก็อยากนำได้วินเนอร์ก็บ่สบายมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ คิงฮ้อนเบิดคืนเมื่อคืนนี่ก็ได้
เอาเลย เอาเลยเรา
เหงาแล้วมื้อนี้
บ่ทำ
บ่ซื่นนะมื้อนี้ นอนกินนี่ก็นอนน้อยเดียวหนึ่งป้าลุงเอ้ยเนาะ
คันปกติมันก็คนนั่นน่ะมันให้ง่าย
โดย
ๆคนบ่คันคนมักให้เนี่ย
คันผู้ใด
คนมักให้แน่โว้ยอยู่บ่ได้ดอก
คันผู้ใดดื้อแน่เลยติ
นี่มันคนบ่ให้นี่
นี่มัน คนบ่ให้แน่นี่คนหูแน่เนาะครับเนาะ
โดยสิดอก ป้าซะไปน้องเอ้ยเนาะแม่น้องนิวก็
มาเร็วมาเร็ว
กินข้าวก่อนหมู่หรือบ่ฮ้องจักดี้เฮ็ดให้หมู่กินซื่อ
ว่า
ยันเอาขึ้นนั่นก็เอามาไว้ใส่ตู้ไว้
หนึ่งผักอันนี้นะแม่
เอาแบบมันก็ขึ้น
แซ่บอ่ะ
พกอยู่ใช่ไหม
หน้าปลาวัน
โอ้นายวันเหรอ
ปลาวันแวงให้
วางมาให้งาน
เอาว่า
ก็บ่แทบก็บ่แทบนะ
อืดดอกก
แม่นกกผาดก็ผาดได้เนาะแม่เนาะ
ไอ้
เหลื่อมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ธรรมดา แทบ
ผักอีหุ่ม
ลาเฮาเนาะ
บ่แม่นบ่ได้แม่นได้เพราะมันคือกันซื่อ
แม่นเนาะ
ไหน
แม่นเนี่ย
พวกอะไร
พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันหัว
หนึ่งผักอีหุ่มแม่ตุ้ยมัก
เขาก็หนึ่งพักไอ้พวกนั้นน่ะ
อ้าวแถม
เขากินข้าวท้อง
สร้างนะ
จ่าย
มาแต่เช้าแท้
เขามาซื้อมาจากบ้านเขาคนหนึ่งพักเขา
มาแล้วบ่
บ้านอยู่บ้านใช่บ้านเขา
จักไปถามบ้านมา
บ่ได้ถามเลยนะว่าอยู่บ้านใดติ
มันสิว่ากินชิ้นกินหยังปานใดใด กินผัก
ห่านไอแล้วลูก
บ้านเฮานี่แหละมันกินแต่ชิ้น
บ้านเขาเหรอ
สามสิบวันจะเที่ยงเขาแท้เขา
หนึ่งพักเหรอ
เมื่อคืนนี่ก็โอ้ยเลิกเติบได้เพิ่นเมื่อคืนนี่เนาะ
โอ้
เขาแบกปูนไปสอบหนึ่งอะบนน้ำบ้านเขาไปชัก
<laughs>
เอาบ้านมันเนี่ย
โอ้หนาแล้วแล้ว
เพิ่นบ่นั่นดอกอันเมื่อคืนนี่เพิ่นเฮ็ดก็เลิกเติบพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเมื่อเฮ็ดโอเพิ่นว่า
มามันเห็ดให้มันได้แล้วว่ะ
เฮ็ดไข่อยู่มันกลางคืนมันเย็นเด้เนาะ
ปลาเมียยังแตกแล้วว่ะ ยังโบกให้มันได้เลยแล้วว่ะ
เออ
โอ
มีในเฮือนเหมือนห้อนแบบนี้กลางเว้นก่อน
้ แม่นกลางเว็นมันร้อนในเฮือนเราว่ะวานนี้ไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันอยู่จักเครื่องกับยัง เฮ็ดไปเที่ยวพายเอาอ่ะ
แม่น
อะไรไปตูดมาทั้งนี้
ตุ้ยตูดเอา
บ่
เอ้ยนาวินเนาะแล้วแหละทาสีแล้วนาวินมื้อนอนพุ่นแล
มานอนพุ่นเด้อ้
มันนอน
ว
พุ่นเด้อ
พุ่นแล้วเด้อมัน
บัดนี้เนาะลูกเนาะ
ทาสีแล้วมานอนพากันมานอนอยู่พู
โดยสะด
มันเย็นนอนดินอยู่พู
ผู้แลผู้น้องเนาะป่าไม้ป่าหยังหลายเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงนั่งอยู่พุ่นแหละบัดนี้
นอนตากระโดมันเย็นคักแท้ นอนดิ อาบน้ำยังจะมาอาบก็ยังมาอาบแล้วก็มานอน
บ่
ทางใหม่
ยัง
ยังคาแต่น้ำแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตากระโดดอยู่ห่อนเนาะ
ทางใหม่อันนั้นก็
บ่เฮายังบ่ได้เสร็จเด้แม่เนาะเพราะเฮายังบ่ได้เสร็จบ่ได้หยัง
มันน้ำ
เออแบบเขาเสร็จเขาอย่างเขาล้าง
ใดยังบ่ทันนั่น
ล้าง
นั่นเหรอ
น้ำหยกน้ำยามันก็
น้ำยาให้มันออกเบิด
แม่น เฮาเสร็จเฮาหยังน้ำมันถึกน้ำมันก็เย็นแล้วอะ
นอนพุ่นแบบนี้
โอ้ย
นี่มันให้
บ่แค่อิ่มแล้วบ่
ยาเฮ้ย
พ่อแก่เรามานอนตัวนี้
ตัวนี้จึงมานอนบัด
อิ่มแล้วบ่
มือพบมือพึ่งจึงมาพี่บัด
<laughs> ใหญ่กันอีกบ่
ใหญ่กันอีก
<laughs> หมุนกันบ่วิน
ง่ายกันได้บัด
วินเมื่อพุ่นพ่อแขกมาพี่
อาจจะ นี่ก็มากไปปลุกพุ่นก็ได้อันนี้
บ่
เอ้
มา
ยบ่วิน เอาบอกว่าให้พุกตูมน้อยอยู่พุ่นอีกอันนึงว่าพอได้
ยัง สิปลุกอยู่
อันนั่นพี่น้องเอ้ยว่า
ปลุกอีกก็ไม่ได้ปลุกรถ
ให้พ่อแขกเพิ่นปลุกให้อยู่พี่น้องเอ้ย
ปลุกซ้ำเขานั่งเย็นนี่นะ
พอได้นั่งกินข้าวกินน้ำตอนเย็นเนาะ
ไม่ต้องเอาขึ้นสูงไหมนี่เอาพอดีบ้ายขึ้นด้วยพอ เอาพอดีโยก
และหายันไก่หมูมาได้สิขึ้น
ขึ้นก็ยาเขาก็เฮ็ดประตูอันเอา
เนาะคันต่ำหลายกะ แบบจะให้เฮ็ดโล่งเลยนะเดี๋ยวนี้นะเฮ็ดแบบว่าบ่มีพนักหยังเลยเฮ็ดโล่งเลยว่ะ
เฮ็ด พอดีโยกขึ้นแล้วนะ
แบบว่า
ป้าหมูมากินนะนี่
เฮานั่งกินข้าวกินหยังหั้นนะ
พนักใครนะ
ให้พ่อแขกเพิ่นเฮ็ดให้อยู่พี่น้องเอ้ยยังแต่น้ำแหละเนาะพ่อ น้ำนี่ต้องได้ทางใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำบ่เป็นตาอาบน้ำอะไรน่ะ
เขาบ่ห้างมาบ้านหรอ
เอาแต่ทางเล็กก็บอกเรา
ทางได้ก็มีเงินเนาะ
เนาะ
ผมมีเงินไปยากเลยนี่
คือถามได้จ้ะ
บอกมามื้อนี้ก็มาเลยน่ะ
เอ้ ยต้องได้ให้อันเพิ่นมา
คือถามได้จ้ะมื้อน่ะ
ทางน้ำให้ใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
น้ำมันบ่เป็นตาอาบ
น้ำบ่เป็นตาอาบน้ำผาดพี่น้องเอ้ยผาดได้ก็แบบ
พาไป
หมาดปากเลยพี่
อะไรนะมา
มาจะเอาบอลได้ป่ะนี่พอ
น้องเอ้ยเนาะ พุ่นแหละข้างทาง
จังหวะมัน
เอาทั้ง
พุ่นแหละ
เอาข้างห้อง
กูข้าง
ข้าว
ข้างห้องน้ำพุ่นเนาะพ่อ
คือเราได้ทำนะ
บ่
บ่คือ
อันนี้มันใกล้เหงาไม้ได
คือ
งุมหน้าไม่
เหงาไม้
บ่
มาใหม่ใช่ มาตาล
มัน
ตาล
น้ำมันใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮา
มันอยู่กกตาลเนาะตัวนี้นะ
ขนาดเฮารดต้นไม้ต้นตอกนี่ก็ยังแบบว่า
มันคืนน้ำกุกตาล
เนี่ยแมงกกตาลเด้อ
หมาดตายพี่น้องเอ้ย
คนพักคนอย่างตายเลย
แม่นรดผักรดหญ้านี่ตาย
นั้นน้ำ หักตาลมันดูดเอาบ่ได้
เฮาอาบนี่ก็
อาบนี่
ประตูเฮานี่แบบ
มาดด้วยแหละโตนี่
คือเฮาอาบน้ำ
พูดปากพูดอย่างนี้ก็ยัง
แม่น
ภาคเต็มนี่
มันเป็นน้ำ
คืออาบน้ำเปลือกไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
หักตาลน้ำ
อาบน้ำเปลือกไหมนะ
เปลือกไม้มันหักตาลเด้
โดย
โอ้ส่งแถวข้าวโอ้
ผู้แลไปย้ายไปนู่นผู้แลว่าเนาะ
แถวนู่นแถวนะ
ย่าไปข้างนั่นบัดนี้ให้ท่านว่าตัวนี้ก็เม่น
สิได้ทางใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย
พังกับซิมก่อนซิมมึงครับเอาให้กับมัน
โคตรหันโคตรนี่ เอาหาเลยครับ
ว้ายบ่วิน
อย่างนอนบ่ชื่นเนี่ยลูก
ซิมก่อน
ไปซะพี่น้องเอ้ยแมงนิวก็พักเบรกกินข้าวกันเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ
กินข้าวแล้วกินยาได้ลูกเด้อ
กินข้าวแล้วก็สิเอายาให้ทางน้องวินเนอร์เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเอากูก้อยเขานะ มาเอาลานกูก้อยกินเขานะ
โอ้แล้วไปก่อนไปเลย
เดี๋ยวแมงนิวเอา
ไปโม่ก่อน
น้องวินเนาะแม่ชมลุงอยู่อย่าสิ <laughs> ตาลานซะน้องวินเนาะเอ้ยป้าซะพี่น้องเอ้ยแมงนิวก็พักเบรกกินข้าวกินน้ำกันเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อ
ตัดภาพมาบัดนี้กะนอนอยู่อู่พี่เด้อป้าลุงเอ้ยสะดุ คนน้อยบ่สบายแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ แท้ดูละ หึ บ่ บอกละบ่สบายบ่อันนี้เนาะเอ้ยนิวเซาแล้วบัดน้องเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อก็บ่อยู่ซ้ำบ่ลูก พ่อวินก็บ่อยู่ซ้ำพ่อบุญนานซะ พ่อเพิ่นก็ยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พู้นแหละฟังเบิ่งมื้ออื่นว่ะ ยังบ่แล้วเวียกทางนั้นอยู่ว่าป้าลุงเอ้ยซะ ใส่ลูกใส่ นอนเด้อลูกเด้อ นอนเด้อแพงเด้อ กิ่งฮ้อนแล้วเนาะ แหมซ้ำพี่น้องเอ้ย มาละ หึ บักหลาอีแม่แหมแล้ว ใส่ บักหลาอีแม่แหมแล้วใช้ไม้กันสั่นก็เบิดแบตแล้วป้าลุงเอ้ย ใช่ลูก ฮะ จ๊ะเอ๋ บ่ลูกแหละ หึ บ่ม่วนปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อาการบ่ม่วนปานใดบ่ลูกหละ หึ บ่ ไอ้คนฮู้เด้อลูกเด้อ ฮู้เด้อลูกเด้อ บ่ให้เด้อบักหลากินยาบักหลาก็เซาเนาะ เนาะลูกเนาะยันจุบคือไอ้นิวเนาะลูกเนาะ ไอ้นิวไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ ดีขึ้นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยขอแม่ไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้ให้ลุงสิทธิ์ไปส่งแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ใส่หลังจากที่ใส่น้ำเกลือแล้วเพิ่นก็ ดีขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะเซา ก็เลยว่าเพิ่นขอแม่ไปโรงเรียนว่าตอนแรกว่าสิบ่ให้เพิ่นไปมื้อนี้ก็เนาะให้เพิ่นพักอีกก่อนว่ะ <coughs> พอดีว่าเพิ่นก็อยากไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขอแม่ไปโรงเรียนว่าเด้อเอ๊ะ เอ้ยบักหลาก็ เอ้ยเซาบักหลาก็คิงฮ้อนต่อเลย ช่วงนี้เป็นแบบว่า สิเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่นพี่น้องเอ้ยเนาะฤดูใบไม้ร่นและคนเฮาก็ บ่สบายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เกือบสิ โอ้ยหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งถามทั้งพ่อปู่เพิ่นมาใส่ยามื้อนั้นว่าเกือบคู่อัน เฮือนคนว่าเนาะพี่น้องเอ้ยเกือบคู่ครอบครัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าผู้น้อยบ่ว่าผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่น คนก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศเปลี่ยนเป็นนำอากาศร้อน อากาศร้อนก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ และสิเฮ็ดให้คนเฮานี่เมื่อยแล้วก็บ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ลูกหึเช้าเอ้ยเอ้ย ดิ้นให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ลูกหลานแม่ เมื่อคืนนี่นอนกับแม่สองคนก็แหมแหมพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ซื้อเอาที่ติดหัวเพิ่นมาติดให้ เจลติดอันหน้าผากนะพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อเพิ่นซื้อมาไว้แต่ก่อนพุ่นแหละ แล้วแมงนิวก็เลยซื้อแมงนิวก็เลยติดให้เมื่อคืนนี้เนาะ แต่ว่ามือตีนเพิ่นนี่ใจมือใจตีนนี่ร้อนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวให้เพิ่นนอนอีกบัดนี้แล้วก็สิเอายาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นกินข้าวแล้วก่อนให้น้องวินเนอร์กินข้าวก่อนจ้ะ เฮ้ย น้องวินเนอร์กินข้าวเลยลูกเลย ฮะ ฮะน้องวินเนอร์กินข้าวก่อนแล้วสิให้กินยานำจ้ะ ใส่ลูก ไปซื้อยามาให้เพิ่นกินนำพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยบอกป้าลุงแหน่ลูกบอกป้าลุงแหน่ บอกป้าลุงแหน่ วินเนอร์บ่สบายเด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะ เอาเพิ่นลงมานอนอูอยู่ล่างพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวแม่น้องนิวก็สิแกงงิ้วกับแม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ป้าให้เพิ่นอยู่ผู้เดียว ใครในตอนเช้าอากาศเย็นพี่น้องเอ้ย ใส่ลูก ฮะ บ่ชื่นแล้วมื้อนี้น่ะ เนาะ บ่ชื่นแท้เด้คนน้อยนี่เนาะบอกพ่อบุญไป บอกพ่อบุญไป พ่อบุญเอ้ยมาหาวินเนอร์หน่อยเด้อ ฮะ วินเนอร์บ่สบายแล้วสะลูก บอกพ่อไปลูกไป เฮ้ย ว่า อันนั้นบ่ชื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อาการบ่ชื่นแล้วมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ ปกติป้าลุงสิเห็นน้องวินเนอร์ดิ้นเอื้อกๆอยู่จ้ะ เพราะว่าแต่ตอนเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะรู้สึกว่าคิงเพิ่นแหมอยู่ กะเมื่อคืนนี่ก็กินยารัดไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกินยา ยาน้ำยาลดไข้พี่น้องเอ้ยใช่ลูก ใช่กินยารัดไปอยู่แต่ก็พอดึกๆมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวร้อนขึ้นร้อนขึ้นแรงพี่น้องเอ้ย ก็เลยอันแมวนิวก็เลยเอา แพรซุบน้ำเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ เช็ดตัวให้ทั้งน้องวินเนอร์เพิ่นบ่ลูก บ่ เฮ้ยบอกพี่เซอร์เด้อบอกพี่เซอร์มาดิ้นนำเด้อ บอกพี่เซอร์มาเอาน้องหน่อยเด้อน้องบ่สบายแล้ว เนาะ เซอร์เอ้ยมาเอาน้องวินหน่อยเด้อ ใช่ เบิ่งหยังลูกหึ ยังบ่ทันได้ป้อนข้าวเพิ่นอยู่ป่ะลุงเอ้ยเนาะ ใช่ลูก กินบ่ข้าวกินข้าวบ่ลูกบ่กินข้าวแล้วจั่งกินยาเนาะลูกเนาะ หึ ให้เพิ่นป้อนข้าวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วสิเอายาให้ทางน้องวินเนอร์เพิ่นกินบ่ลูกล่ะโอ้ยใส่เอ้ยเอ้ยเย้เย้เย้ไสเอ้าไม่รู้จือว่าแล้ว <laughs> ไม่รู้จือว่าคนน้อยแล้วเฮ้ย แม่เอาอันไม้ค้ำไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าให้มุ้งอันให้อู่เพิ่นตีอันกว้างออก ใช่เด้ออะเด้อๆๆว่าชื่นแท้อันนี้หึ หึ ป้าๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องนิวก็สิขอตัวไปป้อนข้าวน้องวินเนอร์เพิ่นก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ มื้อเช้านี้ก็ ตี 4พี่น้องเอ้ยเนาะตื่นแต่ตี 4มาเช็ดตัวให้น้องวินเนอร์เพิ่นแล้วก็น้องวินเนอร์เพิ่นนอนต่อ เนาะ ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยตื่นมาแล้วก็เนาะ หึ บอกป้าลุงดู บอกป้าลุงดูลูก เป็นกำลังใจให้วินเนอร์แหน่เด้อป้าลุงเอ้ยสาวินเนอร์บ่สำบายแล้วมื้อนี้เนาะ คนน้อยบ่สำบายแล้วพี่น้องเอ้ยซะ ป้าๆซะแม่น้องนิวก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเด้อเนาะ ไปก้อยข้าวมาป้อนน้องวินเนอร์เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวแล้วแล้วก็ สิป้อนยาเพิ่นนำบ่ลูก หึ เพราะว่าย้าน คิงเพิ่นร้อนขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากนอนเด้อไปจักอันนี้ ลาป้าลุงเด้อลูกล่ะสบายดีเด้อป้าลุงซะ สวัสดีครับแล้วมาพบพ้อกับวินเนอร์ใหม่เด้อจ้ะ บอกป้าลุงไหมลูกหึคลิปนี้วินเนอร์ลาตัวไปก่อนเด้อขอตัวลาไปก่อนเด้อป้าลุงเด้อจ้ะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องนิวก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องของแม่น้องนิวตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ขอขอบบุญขอบคุณและให้กำลังใจแม่น้องนิวเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเด้อเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับสบายดี สบายดีเด้อป้าลุง <laughs>